สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Perfection Car Audio นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นงานติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น รถ Honda Civic ปี 2019 1.8 EL ตัวท็อปนะคะ เดิมเขาจะมีจอเดิมโรงงานแล้วก็กล้องเลนส์วอทพร้อมกล้องมองหลังมาแล้ว แต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นจอ Android เพื่อการใช้งานที่ครบครันทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ทางเราก็ทำการติดตั้งจอ Android เข้าไป เป็นจอตรงรุ่นไม่ตัดปลั๊กเดิมโรงงานนะคะ รุ่นนี้จะเป็นยี่ห้อ Alpha Acoustic ระบบจอ 2K นะคะ คมชัดสุดๆเลย ตัวนี้กล้องเลนส์วอทก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะเราไม่ได้ตัดปลั๊กเดิมโรงงานแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังและการทำงานอื่นๆ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของกล้องมองหลังเข้าเกียร์ถอยก็ขึ้นหน้าจอได้เลย ตัวนี้เป็น RAM 8 ROM 128 ตัวท็อปสุดนะคะ ระบบเสียงเป็น DSP เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเสียงจะดีไม่ดียังไงค่ะ ในแอร์ การปรับแอร์นะคะ ในส่วนของแอร์ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเช่นกันค่ะ ตัวนี้ไม่ตัดปลั๊กเดิมโรงงาน ไม่เสียระบบเดิมรถนะคะ เป็นตัว 828 ใช้งานระบบออนไลน์ ใช้ได้ทั้งเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi หรือลูกค้าจะใส่ซิมก็ได้ เราจะมีช่องใส่ซิมไว้ให้1ชุดไว้ในเกะให้นะคะ ลูกค้าก็ซื้อซิมอินเทอร์เน็ตเข้ามาใส่ก็ใช้งานออนไลน์ได้ไม่มีสะดุดเลยค่ะ Netflix YouTube Google Map Spotify สามารถใช้งานได้ทุกแอปได้เลยนะคะ ตัวนี้ลื่นไหลไม่มีสะดุด เนื่องจากเป็นแรม 8 ROM 128 ท็อปสุดนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านเราได้นะคะ รุ่นอื่นๆ รถอื่นๆ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ นี้เขาใช้งาน YouTube ไม่มีสะดุดค่ะ ทัชสกรีนลื่นไหลค่ะ เป็นจอระบบ 2K L QLED นะคะ ภาพจะคมชัด แบ่งใช้งานสองหน้าจอก็ใช้งานได้ง่ายๆเลย ไม่มีสะดุด ไม่มีกระตุก เพราะว่าตัวนี้มันสเปคสูงแล้วเนาะ แรมได้ถึง 8 ROM 128 เลย ดูวิธีการใช้งาน 2 หน้าจอนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ตัวสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วก็เลือกหน้าจอหนึ่งที่เราต้องการใช้งานกดขึ้นมา ส่วนอีกด้านหนึ่งเราต้องการใช้งานแอปไหนเราก็เลือกได้เลยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับรถอื่นๆ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้นะคะ จะมีแอดมินตอบแจ้งรายละเอียดให้คุณลูกค้า พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something About you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down.